สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพัชรการเกิดโรจน์นะคะ มาเรียนรู้ในกลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะ ในหน่วยอาหารและโภชนาการ มีใครทราบบ้างไหมเอ่ยว่าอาหารมีกี่หมู่คะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งโปรตีน ได้แก่เนื้อสัตว์นม ไข่ และถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่สอง คือคาร์โบไฮเดรต นะคะ ได้แก่ ข้าว <coughs> แป้ง เผือก น้ำตาลและมัน ประโยชน์ก็ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ หมู่ที่สาม เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น ผักต่างๆ ผักเป็นได้หลากหลายสีนะคะ ต่อไปหมู่ที่สี่ เอ้ย โทษค่ะ หมู่ที่สาม เกลือแร่หรือแร่ธาตุ ช่วย ให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ต่อไปหมู่ที่สี่นะคะ วิตามิน หมู่ที่สี่วิตามินได้แก่ผลไม้ต่างๆ ประโยชน์ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ห้านะคะ หมู่ที่ห้าไขมัน ได้แก่น้ำมัน ไขมันจากพืช จากสัตว์ ประโยชน์ช่วยให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย นักเรียนทุกคนคงเข้าใจแล้วนะคะว่าในแต่ละหมู่มีประโยชน์ มีอะไรบ้าง ต่อไปก็เป็นใบงานนะคะ ให้นักเรียนจัดเมนูอาหารสามมื้อในแต่ละมื้อให้ครบห้าหมู่ จะเป็นอาหารจานเดียวหรือว่าอาหาร หลากหลายก็ได้นะคะ แต่วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างอาหารจานเดียว แต่ถ้านักเรียนทำเองนักเรียนก็มีข้าวสวย มีแกงเผ็ด มีแกงจืด มีผัดผักบวกผลไม้ไปนิดหนึ่งนะคะ อ้าวไปดูอาหารจานเดียวกัน คุณครูอย่ายกอาข้าวผัดรวมมิตร บวกผลไม้ คุณครูเอาทุเรียนนะคะ ในข้าวผัดรวมมิตร หมู่ที่หนึ่งก็ได้แก่หมู มีอะไรอีกคะมีกุ้ง มีไข่ อ่าในข้าวผัดรวมมิตรหมู่ที่สองก็มี ข้าว หมู่ที่สามในข้าวผัดมีอะไรคะ ผักคะน้า หมู่ที่สี่ก็บวกผลไม้เมื่อกี้ก็คือทุเรียน หมู่ที่ห้าก็น้ำมันคือน้ำมันอะไรคะเมื่อกี้ใช้น้ำมันน้ำมันพืช เป็นใบฮานนะคะส่งวัน จันทร์ที่ยี่สิบหกนะคะ สวัสดีค่ะ